ไก่อบขมิ้นน้ำจิ้มแจ่ว นี่ค่ะ เหลืองอ๋อยเลยค่ะ ทาแค่ขมิ้นกับผงปรุงรสแค่นั้น เกลือนิดนึง เกลือ1ช้อนชา นะคะ ออกมาเหลืองมาก นี่นะคะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะ มามีสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไก่อบขมิ้นนะคะ เดี๋ยวจะดูหมักไก่ก่อนนะคะ เครื่องปรุงจะมี ผงปรุงรส ผงขมิ้นค่ะ เกลือ แล้วเราก็มาหมักไก่กันเลยนะคะ นี่มามีจะอบเอาเข้าไปใส่ตู้อบนะคะ เมนูไก่อบน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ล้างมือแล้วนะคะ จะทำเป็นไก่ย่างนะคะ เหมือนไก่ย่างแต่เราเอาไปอบ ผงขมิ้นนะคะ ข้างหน้าตัวไก่แบบนี้จะไม่หมักนะคะ แล้วก็จะอบฝั่งเดียวอะค่ะ อบฝั่งนี้ให้มันแห้งไปเลย ใส่เกลือนิดหน่อยก็พอนะคะ เกลือประมาณ2ช้อนชา มามีจะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อที่เขาจะไม่ได้แห้งเกินไป แล้วก็เอามือลูบๆ เดี๋ยวเราเข้าตู้อบแล้วเรามาดูกันตอนเสร็จแล้ว แล้วก็มาดูวิธีทำน้ำจิ้มกันนะคะ มาดูวิธีปรุงน้ำจิ้มแจ่วนะคะหม่ามี้มีพริก2ช้อนโต๊ะค่ะ หอมแดงซอย อันนี้หม่ามี้ไม่มีหอมเล็กนะคะ ช่วงโควิดก็มีอะไรก็ใช้ไป หอมแขกนะคะ เอามาหั่นเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด3ใบ อันนี้วิ่งไปเก็บมาจากในสวนนะคะ มะนาว1ลูก ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวหม่อมดูว่าใช้น้ำปลาเท่าไหร่ เรามาผสมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5เดี๋ยวลองดูก่อนนะ 5ช้อนไม่พอค่ะ 6 7โอเคหม่ามีใช้8ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่พอก็ชิมดูยังไง ถ้าไม่พอก็เพิ่มได้นะคะ ก็มะนาว บีบมะนาวลงไปนะคะ น้ำจิ้มแจ่วแบบนี้นี่ทานกับเนื้อย่างหมูย่างอะไรยิ่งอร่อยเลยนะคะ ถ้าให้ดีมีน้ำมะขามเปียกด้วยเนาะ ทีนี้หม่ามี้ไม่มีน้ำมะขามเปียกค่ะ ก็ใช้มะนาวไปนะ ช่วงโควิดมีอะไรก็ใช้ไปค่ะ ดูแลกันตัวเองกันด้วยนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเยอะหน่อยนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงตามลงไป ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี่จะเพิ่มความหอมมากเลยนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว ถ้าใครชอบมีปลาร้า ปลาร้าเหยาะหน่อยนะคะ ยิ่งอร่อยค่ะ จะออกมาทางรสชาติไปทาง นัวๆค่ะ อันนี้เดี๋ยว ถ้ามีปลาร้าก็ใส่ปลาร้าไปนิดนึง ใส่ช้อนหนึ่งนะคะ โอ้โห รสชาติมันจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ จะแซ่บขึ้นเยอะ อันนี้ใส่โรยหน้าด้วยใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มแจ่วมามี้ เดี๋ยวเราไปจัดจานใส่ดูไก่กันที่อบไว้นะคะ เดี๋ยวเอาเข้าตู้อบเลยนะคะ มามี้จะอบไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วเราก็มาดูกันนะคะ อบไฟอยู่ที่ 200 นะคะ ไก่ที่อบไว้เมื่อกี้สุกแล้วค่ะ เหลืองมากเลยนะคะ หนังกรอบมาก เดี๋ยวมามี้ไปจัดใส่จานก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่อบขมิ้น เหลืองมากเลยนะคะ หนังกรอบมากเลยค่ะ ไก่อบขมิ้นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ นี่คือน้ำจิ้มแจ่วของมามี้ นี่ค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ไก่อบขมิ้นน้ำจิ้มแจ่ว นี่ค่ะ เหลืองอ๋อยเลยค่ะ ทาแค่ขมิ้นกับผงปรุงรสแค่นั้น เกลือนิดนึง เกลือ1ช้อนชา นี่ค่ะ ออกมาเหลืองมาก นี่นะคะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะ สำหรับคลิปนี้หม่ามี๊ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หม่ามี๊สวัสดีค่ะ